สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับนุ่นนะคะ เดี๋ยวนุ่นจะพาไปดูวิธีการใช้งานฝาท้ายไฟฟ้าของตัว Pajero Sport นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัว Ultra นะคะ ราคาอยู่ที่ 1,529,000 บาทนะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีการใช้งานกันเลยค่ะ วิธีที่ 1 นะคะ วิธีที่ 1 กดค้าง ค่ะ ฝาท้ายก็จะเปิดให้ ส่วนการปิดนะคะ เรากดค้างเช่นเดียวกันค่ะ ฝาท้ายก็จะปิดให้ มาต่อกันที่วิธีที่ 2 นะคะ เปิดจากรีโมทนะคะ ด้วยการกด double click นะคะ และกดปิด double click เช่นเดียวกันค่ะ 3นะคะ เปิดจากด้านหลังนะคะ ฝาท้าย และกดปิดที่ด้านบนนะคะ 4นะคะ แฮนด์ฟรีหรือใช้เท้าเตะได้นะคะ และปิดใช้เท้าเตะปิดเช่นกันค่ะ โอ้ยเตะไม่ ค่ะ ก็ทั้งหมดคือการเปิดและปิดของตัว Pajero Sport นะคะ เห็นไหมคะว่าวิธีการใช้งานฝาท้ายไม่ยากอย่างที่คิดเลยค่ะ ถ้าชอบกดหัวใจกดไลค์ให้นุ่นด้วยนะคะ
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.